ฉันมันไม่สวยเหรอ หรือว่าฉันมันโง่ ฉันมันโง่ใช่ไหมอ่ะ ฉันมันโง่ใช่ไหมอ่ะ ฉันมันโง่ใช่ไหมอ่ะ
ด็อกเตอร์ที่คำพรเขาทำร้ายคุณหรือเปล่าคะ
เธอรู้ได้ยังไง ใครบอกเธอ
เขาทำร้ายคุณ หรือทำอะไรรุนแรงกับคุณอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงอ่ะ ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงอ่ะฉันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ป้า
ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงอ่ะ
ป้าคุณเป็นอะไรป้าป้า มันไม่ใช่อย่างนี้คุณคิดนะป้า เราแค่ล้อเล่นกันนะป้า
ฉันจะมองหน้าเขาติดไหมฉันจะอยู่กับเขาได้ยังไงฉันอยู่ไม่ได้ฉัน ฉันอยู่ไม่ได้อะ
คุณปาคะถ้าจะให้ดิฉันแนะนำนะคะ อย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้อยู่คนเดียวสักพักให้นิ่งลงเย็นลงกว่านี้ก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะเอายังไงอยู่ด้วยกันต่อไปหรือเปล่าคุณปาคิดว่าไงคะ
แล้วพวกคนในสังคมล่ะฉันจะมองหน้าเขาติดไหมฉันจะตอบเขาว่ายังไงฉันทำไม่ได้
ดิฉันว่าคนนอกและคนในสังคมเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นพวกเขาก็คงได้แต่เดากันไปต่างๆนานา ไม่ว่าพวกเขาจะพูดยังไงคิดยังไงเราก็ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้หรอกนะคะร้อยคนก็ร้อยความคิดอย่าไปใส่ใจเลยดีกว่าค่ะ
แล้วพวกญาติฉันล่ะพวกเขากีดกันฉันมาตลอดพวกมันต้องคิดว่าฉันโง่แล้วฉันก็โง่จริงๆด้วยอ่ะฉันมันโง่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 
ป้าหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณป้าหยุดคุณป้าทำอะไร
ฉันมันโง่ อะ
คุณค่าของคุณอยู่ที่ไหนคะ
ไม่มี ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วอ่ะฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วอ่ะอย่ามายุ่งกับฉันออกไปออกไป
ป้า คุณป้า
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
คุณป้า
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
ป้า
ป้าเป็นไรป้า
ป้าไม่เหลืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าจะไปไหนครับป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าป้าจะป้าป้าเดี๋ยวก่อนป้าใจเย็นก่อนนะครับป้าป้าเป็นป้าใจเย็นก่อนนะครับป้าป้าป้าครับป้าใจเย็นๆก่อนนะครับป้า
อย่ามายุ่งกับป้า ป้าไม่เหลืออะไรป้าไม่เหลืออะไรแล้ว อย่ามายุ่งกับป้า ลูกเกิดอะไรขึ้นอย่ามายุ่ง ป้าเหลือสิลูกป้าเหลือแม่ไงลูกแม่กับพี่แม่อยู่นี่ไงยายป้า แม่ด้วยป้าด้วยป้าไม่เหลืออะไรแล้วแม่
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรอย่าร้อง
ป้า ไม่ร้องนะป้าใครทำอะไรป้าป้าบอกพี่นะเดี๋ยวพี่จัดการให้ทุกคนเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรนะลูกโอ้ยอย่าร้องลูกอย่าร้อง
เพิ่งได้รู้ เพิ่งจะเข้าใจความหมาย ว่ารักที่มีแต่ได้ มีแต่ความหมาย ไม่เคยเติมเต็มหัวใจ เพิ่งได้รู้ ว่ารักสวยงามแค่ไหน เมื่อ